สวัสดีเอ้ยเอาสลามเก็บสวัสดีครับวันนี้ครับทุกคนนะครับก็อยู่กับผมนะครับเอิร์ธวิศวะนะครับวันนี้ครับเราก็จะมาเล่นเกมกันนะเกมนี้มีชื่อเกมว่าเอ๊ะเอ๊ะทำให้กูตกใจนะอ่ะเกมนี้ครับกฎกติกาก็คืออยู่ว่าจะมีสามคนก็คือไอ้พาเพลิน ต้นข้าวหอยจีบินแล้วก็ขิมฮันจิอุนจิ ซึ่งเอิร์ธจะขึ้นมาอยู่ข้างบนนี้ แล้ว เฮ้ยไม่ใช่ แล้วเอิร์ธก็จะให้สามคนนี้ ลงแบบข้างล่างและและใครให้ไปแอบข้างล่างนะแล้วก็จะลงลงไปแล้วพอเอิร์ธลงไปปุ๊บถ้าใครทำให้เอิร์ธตกใจได้
โฟมฮัตตี้
คนนั้นเอิร์ธจะให้เงินรางวัลสิบบาทโอเคปะอ่ะไปหนึ่งสองสาม
น้องมองเหมือน
ไปเลยไปแอบดิไปพี่พี่จะนั่งรอนะหงิดหงิด มาตีสงิดเดี๋ยวร้องเพลงให้ฟังก่อนนะก็ตอนนี้เราก็จะรอให้ทุกคนลงไปนะครับแต่เอิร์ธไม่ค่อยอยากจะมองกล้องเพราะว่าเราเปิดไฟซึ่งเป็นคนที่แสบแสบตา โอ๊ย น่าถ่ายชมวิวแล้วกัน ถ้าแล้วบอกว่าเอาเลยนะ เนี่ยครับเป็นเกมชื่อว่าเอ๊ะเอ๊ะ อะไรเอ๊ะเอ๊ะทำให้กูตกใจนะครับ อ่าก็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 เดินเล่นในบ้านเอิร์ธก่อนกันนี่มีกล้วยมันภาษาจีนไงเป็นคนจีนนะ你好我叫莫新饼我是ซื่อซื่อ我是泰国人ไม่รู้หรอกแปลว่าอะไรใครแปลได้พิมพ์คอมเมนต์ข้างล่างนะครับโอเค เอายัง โอ๊ย เอ๊ะ นี่สลามทำอะไรมึงเนี่ย มันก็เฮ้ยเบาๆดิอย่าให้พี่รู้นะว่าพี่แอบพี่แอบไหนกันอะ จนเหลือคณาเลยมาสิ พอก่อนเถอะไป ไปเอายัง วาย รอฉันรอเธออยู่แต่ไม่รู้เธอจะมาเมื่อไร เออนั่นแหละเธอจะมาเธอจะมาเมื่อไร อืมไม่มีอะไรทำ ช่วยอะไรไม่ได้เลยแบบเอาเอาเลยใช่ปะ โอเคนะ ใครจะทำให้เราตกใจได้คนนั้นเออมีรางวัลให้นะครับ กล้องก็อาจจะช่วยได้นิดนึงเพราะว่ามันมี ไฟ เอ๊ะว้ายไอ้ยา เอ้ย ตกใจ อะไรวะเอาไม่เอาไม่เอาไม่เอาเอาใหญ่ให้พี่เดินผ่านก่อนดี ให้กูวิ่งบ้างบ้า อู้เอาไหม เทคสองสวัสดีครับวันนี้ครับก็อยู่ผมนะครับเออร์พิซอยครับตอนนี้เราอยู่กันที่เทคที่สอง เทคที่สองอะ เนื่องจากว่าเมื่อกี้นี้ กูยังไม่ทำอะไรเลยแม่งมาโผล่แล้ว มานะ ก็นอนรอเรื่อยเปื่อย อะไรนะ เอ๊ะ อะไรอ้าออกไปเลยไอ้ไม่ตกใจ
เดี๋ยวเปียสะดุ้งอ่ะ
พี่ไม่ร้องนี่ไอ้ออกไปเลย มีตัวอยู่ไหมในกล้องเห็นไหมวะ
ตังหงิดตังหงิด
ต้องเข้ามา ว้า ตกใจเขียว
เอาใหม่เอาใหม่พี่กิมทำได้แล้วอ่ะ
อ่ะ อ่ะ เอาอย่างนี้แหละขิมเป็นคนให้พี่ตกใจต่อไปขิมมาล่าอ่า
แม่สิบบาทเหรอ
ฮะ
พี่แม่สิบบาทเหรอ
ได้เดี๋ยวให้
เอ
กดยัง
อ เจ้าขา
กดดิกดกดกดเอาใหม่
เร็ว
กดยัง
เราจะเริ่มกันแล้ว
มันถ่ายยังหนังอ่ะ
ถ่ายแล้วหวัดดี
ไหนดูหน่อยถ่ายยัง
ถ่ายแล้ว
โอเคงั้นอ่ะ
จัน
ขิมเข้าไปนั่งแอบมาเลยดิ
เอ้ยเจ้ากา ร้องเพลงอะไรก็ไม่รู้ เอายัง เดี๋ยวเราไปหาคน เดี๋ยวจะไปหาแล้วนะ เอาหรือยัง เอาหรือยัง ไปหากันเลย ทำไมมันง่ายจัง รู้สึกว่าจะมีคนอยู่ข้างในห้องน้ำนะ ผู้ใดแอบในห้องน้ำออกมา มีตรงไหนบ้างเนาะ
ไอ้เขียนตกใจเขียนตกใจ
ต้องเข้าไปตกใจเลย
พี่กิมพี่กิม
ว้าย
คนที่ทำตกใจอ่ะ
ตลอด พี่ไงอ่ะต่อไปอ่ะต้นข้าวต้นข้าวขึ้นไป
ว่าไงจ้า น้องปุ๊กลุกแสนสวย เราต้องท่องคำปฏิญาณว่า เราจะไม่กลัว ตึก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 หัวใจเราเต้นตึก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  อยากบอกคุณ
เอาเลย
ไม่ตกใจออกมา
ตกใจเลยเหรอ นาง
เป็นไร
หัวใจเราจะหลาย
แอบอยู่ตรงเนี้ย แอบอยู่ตรงเนี้ยแอบอยู่ตรงเนี้ย ตรงเนี้ยเออยืนอยู่เนี้ยแอบ
หนูก็จะสั่งกล้องมาดู
อ่าต่อไปคนที่ใจแข็งที่สุดของเราก็คือไอ
ไอ้
ซึ่งไอมันไม่กลัวไปอ่ะภารกิจไหมอ่ะตรงข้ามมา
ตรง
จะให้ไอ้
เอิมใครบอกว่าเราใจแข็งคือแบบ ก็ไม่ใช่นะแก คือแบบก็ไม่ใจแข็งมากอะไรอย่างเงี้ยก็แบบ ไม่ตอแหลอะไรอย่างเงี้ย เอาหรือยังพี่น้อง
ยังคุณต้องเออ
นี่คือบรรยากาศ
เอาเลย อ้าวไม่ตกใจ เข้ามาแค่เลย อะไรวะ ไอ้ไอ้ไอ้ไม่ตกใจ เดินมายังเฉยอ่ะ โอเคไปบ๊ายบาย
เพราะว่างั้นมันต้องจับ
เฮ้ยต่อไปเอาใหม่ดีกว่าเอาใหม่เอาใหม่
ไม่มีใคร ไม่มีใครได้ตังค์เว้ยไปละดีครับเออเป็นต่ออ่ะไปดิ
ไอ้เป็นอย่างเงี้ยเวลาโดนโยนไอ้ก็เป็นอย่างเงี้ย
ไปดิ เอาลงไปดิไป
เฮ้ยแก
เหนื่อยว่ะ
ต้องเป็นคนนำทางนะคนนำทางต้องบอกว่าทำอะไร
เอ้ยก็รู้สึกว่า กลัวอยู่ในประมาณนึง ตอนนี้เหนื่อย แล้วก็ร้อนมากๆเลย รอพวกมันก่อน โอ้ย ลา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  ลาลาลา ลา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  เอายัง ไอ้บ้า เอายัง อือหือเอ้ย เอาเลยนะ สวัสดีเพื่อนๆชาวโซเชียลขับไม่มีอะไรมากอ๋อมันคนละเรื่องละ เอาจริงนะไฟฉายที่อยู่ที่กล้องอะช่วยได้เยอะเลยอะไปถ่ายมันจะดูมืดๆนะแต่ถ้ามาส่องก็ สว่าง มันยืดได้เว้ยมา ใครแอบตรงนี้ เฮ้ยตกใจ เฮ้ย เฮ้ย ไอ้ไปเลยอ่ะไม่ต้องไอ้ขึ้นไปอย่าเดี๋ยวพี่ไม่ตกใจ ไอ้แม่งนี่ ไม่ได้ กูแค่ตอบก็เดี๋ยว เฮ้ย ซุมปาไปเซ โอลาเฮ โอลาชา ซุมปาไปเซ โอลาเฮ โอลาชา ตรงนี้บอกว่าตรงนั้นได้ดี อุ้ยตกใจตัวเอง เอ๊ะ ออกมา ไม่ตกใจ สำหรับวันนี้นะครับ กับ เกมที่เราเล่นกันในวันนี้ ก็มีแค่นี้ครับ See you bye.
สีแซ่